เรียกได้ว่าเซิร์ฟเวอร์แดงเถือกนะคนแห่กลับมาเล่นกันอย่างล้นหลามสำหรับ Zone 4 เกมต่อสู้ในตำนานที่กลับมาเปิดให้บริการใหม่อีกครั้งภายใต้การดูแลของ Electronic Extreme นะครับที่ตอนนี้กำลังอยู่ในช่วงทดสอบ Closed Beta นะครับใครที่สนใจก็สามารถไปดาวน์โหลดตัวเกมมาเล่นกันได้แล้วตั้งแต่วันนี้จนถึง 30 เมษายน ซึ่งผมได้ทิ้งลิงก์ดาวน์โหลดเอาไว้ให้แล้วที่ด้านล่างนี้นะครับแนะนำว่าไม่ควรพลาดนะครับเพราะว่าเขามีกิจกรรมต้อนรับแล้วก็กิจกรรมช่วงทดสอบที่เยอะมากๆอย่าลืมไปลองโหลดมาเล่นกันได้นะครับ แต่สำหรับมือใหม่หลายคนนะครับอาจจะไม่รู้ว่าเกมนี้เข้ามาแล้วต้องทำยังไง มีอะไรให้ทำบ้าง และที่สำคัญเลยคือการเติมเงินเกมนี้ซื้ออะไรดีถึงจะคุ้มที่สุดนะครับเพราะว่ามันมีแบ่งสายทั้ง PVP นะครับ PVE นะครับแล้วก็วันนี้เนี่ยมือใหม่ตามผมมาเลยนะครับเดี๋ยวเราจะพาไปหาคำตอบกัน ก่อนอื่นนะครับเป้าหมายแรกของผู้เล่นใหม่ทุกคนคือการไปให้ถึงเลเวล 10 นะครับถามว่าทำไมต้องเลเวล 10 เพราะว่าเราจะสามารถเปลี่ยนคลาสได้ ถ้าผู้เล่นเลือกสาย street นะครับตอนสร้างตัวละครเนี่ยคลาสที่เราจะได้เล่นก็คือเทควันโด boxing มวยไทย และคาโปเอราแต่ถ้าเลือกสาย rush นะครับคลาสที่เราจะเล่นได้ก็คือมวยปล้ำฮับกิโดแซมโบและยูโดนะครับทีนี้เนี่ยการจะเก็บเลเวลยังไงให้ไวที่สุดจาก 1 ไป 10 เรามี 2 ทางเลือกก็คือ PVP และ PVE นะครับ อธิบายก่อน PVP คือการต่อสู้กับผู้เล่นด้วยกันเองนะครับผม แล้วก็ PVE คือการลง dungeon หรือว่า arcade นั่นเองนะครับ แล้วก็รวมไปถึงการรับภารกิจกับมนุษย์ลำโพง โดยภารกิจเนี่ยจะเป็นการ PVP ให้ชนะตามจำนวนครั้ง หรือว่าจะมีภารกิจลงดันแบบ arcade ด้วยนะฮะ ส่วนตัวนะครับจากที่ผมลองเล่นมาทั้งหมดนะครับการลง arcade เนี่ยจะใช้เวลาน้อยกว่า PVP 1 รอบนะครับการ PVP 1 รอบเนี่ยจะใช้เวลาประมาณ 5 นาที ถ้ามีคนกดต่อเวลาซึ่งมันกดกันทุกรอบอยู่แล้วก็จะยืดไปเป็น 5 นาทีครึ่ง ถ้าชนะเนี่ยจะได้ EXP ที่เยอะมากๆนะครับถ้าแพ้ก็ได้น้อยหน่อยนะครับส่วนการลง arcade ผมแนะนำว่าให้หาเพื่อนไปด้วยเพื่อทำเวลาให้ไวที่สุด แล้วก็ลดจำนวนการใช้ยาลงนะครับวิธีที่เคลียร์เร็วๆก็คือปั๊มเงินซื้อยาฟ้าแล้วก็สแปมถ้าไม่ตายนะครับกด E รัวๆเลย เพื่อเคลียร์ฉากนะครับแต่ปัญหาก็คือบางทีไอ้พวก AI เนี่ยมันก็กวนโอยมากนะครับหมุนตัวหลบหรือว่าอยู่ดีๆก็จับทุ่มเราซะอย่างนั้น ซึ่งมันจะเสียเวลามากๆ แนะนำว่าหาตี้หาเพื่อนลงไปด้วยนะครับแล้วบอกตี้ว่าเน้นเตะต่อยเพื่อทำเวลา แล้วก็เก็บเลเวลนะครับผมหรือว่าใครที่มียาฟ้าก็โถม E ไปเลยนะครับยิ่งช่วงทดสอบเนี่ยเขาแจกเงินมาเยอะมากก็ปั๊มยาฟ้ากันไปเลย ช่วงเลเวล1-10เนี่ยเราจะได้ลงแค่ Dungeon Park นะครับผมแล้วก็พอเปลี่ยนอาชีพได้สายคาโปเอร่าเนี่ยจะมี skill E ที่เคลียร์ฉากได้ไวมากแล้วก็กว้างมากด้วยนะครับ เอาล่ะนะครับมาอีกคำถามหนึ่งที่ผมค่อนข้างเชื่อว่าหลายคนน่าจะสงสัยนะในช่วงที่เกมเปิดจริงเนี่ยหลายคนก็น่าจะมีการเติมเงินอยู่แล้วนะครับเพื่อซื้อไอเทมที่ตัวเองอยากได้ แต่ว่าคำถามก็คือเราจะเติมเงินซื้ออะไรคุ้มที่สุดในเกม Zone 4 นี้นะครับเอาล่ะเดี๋ยวผมจะพามาดูกับในช่วงทดสอบนี้นะผมซึ่งเขาแจก DE มาเนี่ยเยอะมากนะครับต่างจากไอเทมที่มีขายซึ่งมันน้อยมากๆแต่หลักๆแล้วเนี่ยผมแบ่งหมวดหมู่ของไอเทมที่จำเป็นต้องซื้อมาทั้งหมด 3 ประเภทด้วยกันก็คือ สายทำมาหากินนะผมสายลง arcade แล้วก็สาย PVP อ่ะมาเริ่มกันที่สายแรกก่อนนะครับสายทำมาหากินนะครับก็จะมี เบ็ดตกปลา 2 ประเภทก็คือ Aluminum Rod นะครับแล้วก็ Iron Rod แล้วก็สว่าน Metal Drill นะครับเริ่มกันที่เบ็ดตกปลานะครับ2อันนี้จะมีความต่างกันตรงที่ว่าเบ็ดตกปลา Iron Rod เนี่ยนะครับจะสามารถได้ไอเทมเร็วกว่านะครับก็เร็วกว่า 2 เท่านะครับดังนั้นถ้าคิดจะซื้อก็เอาเป็นอันนี้ไปเลยดีกว่านะครับส่วนสว่านเดี๋ยวผมคิดว่าน่าจะมีสว่าน 2 หัวมานะครับคนที่เล่น Zone 4 ก็น่าจะรู้เนาะก็สว่านใช้ขุดหาไอเทมนะครับผมต่างๆนะ2หัวเนี่ยก็จะได้ไอเทมโอกาสได้ไอเทมเยอะกว่านะครับสายลง arcade ตอนนี้จะมีแค่ Life Up นะผมซึ่งเหมือนกับเหรียญ Continue นะครับเวลาที่เราพลาดท่าตายใน arcade นะก็จะสามารถที่จะชุบชีวิตขึ้นมาใหม่ได้โดยใช้ Life Up ตัวนี้นะครับผมก็ซื้อไว้ก็ได้แต่ว่าหลักๆแล้วในเกมก็น่าจะแจกเยอะอยู่พอสมควรนะอันนี้นะครับ ทีนี้สาย arcade เดี๋ยวผมจะพาไปดูทีหลังอีกทีนึงครับต่อมาเรามาดูสาย PVP กันเลยสาย PVP เนี่ยจะลืมบอกไปสาย arcade แนะนำว่าจะเป็น skin บอสอย่าง Cloud หรือว่าโจ๊กเกอร์นะครับแล้วก็ซิงโก้ตัวนี้ด้วยนะครับเพราะว่า skill E ของ 2 ตัวนี้เนี่ยมันให้ความสามารถในการเคลียร์ dungeon ที่ค่อนข้างเร็วนะครับเร็วกว่า skill E บางอาชีพอีกนะกรณีที่คุณไม่ได้เล่นคาโปเอร่าที่มี skill E ในการกวาดฉากที่เร็วเนี่ย skin 2 ตัวนี้ค่อนข้างที่จะสำคัญมากๆเลยนะครับ อ่ะต่อที่สาย PVP สายสุดท้ายที่ผมบอกมันจะไล่มาตั้งแต่ Reset KO นะครับมาจนถึง Enemy Item Wheel แต่ละชิ้นก็จะมีฟีเจอร์ตามนี้นะครับผม Reset KO เนี่ยจะเป็นการที่กรณีที่คุณเล่น PVP แล้วตายบ่อยกว่า Knockout คนอื่นนะครับค่า KO เนี่ยมันจะลงไปเรื่อยๆถ้าเกิดว่าคุณไม่โอเคกับสถิติตัวเองนะครับก็สามารถ Reset ได้ด้วยไอเทมชิ้นนี้นะครับผม ต่อมา Super Room Master นะครับอันนี้เนี่ยปกติเวลาที่เรา PVP กับคนอื่นแล้วเราแพ้นะครับเราจะเสียสิทธิ์หัวหน้าห้องให้กับคนที่ได้อันดับ1ไปแต่ว่าถ้าเกิดคุณมีไอเทมชิ้นนี้นะครับคุณสามารถที่จะยึดที่1เอาไว้กับตัวเองได้แม้ว่าจะแพ้นะครับก็ เป็นไอเทมที่หลายคนใช้บ่อยมากนะครับก็สำคัญนะสำหรับคนที่ชอบเล่น PVP นะครับหัวห้องนะ ต่อมา PVP Time Plus โอ้โหอันนี้ไม่ต้องสืบกดกันทุกตาอย่าให้มีกดกันตลอดอยู่แล้วนะครับมันจะเป็นการต่อเวลานะครับ PVP 1 map 1 match เนี่ยเราจะใช้เวลาในการต่อสู้เนี่ยประมาณ 5 นาทีนะครับผมแต่ว่าถ้าเกิดว่าเฮ้ยคะแนนมันสูสีมีโอกาสพลิกล็อกกลับมาชนะได้นะครับส่วนมากเนี่ยเขาจะกดต่อเวลา 30 วิเพื่อใช้เวลาตรงนี้เนี่ยให้เกิดประโยชน์สูงสุดในการจับทีม attack หรือว่าทำสกอร์สูงสุดนะเพื่อให้ทีมพลิกขึ้นมาชนะนะครับก็มีไว้สำคัญมากๆนะชิ้นนี้นะครับผม ต่อมา Fast Revival นะครับกับ Instant Revival นะครับสองอย่างนี้จะมีความต่างกันนะครับผม Fast Revival เนี่ยเวลาที่คุณโดน knock out นะครับ เวลาที่คุณรอเกิดเนี่ยมันจะเกิดเร็วขึ้น 2 เท่านะครับแบบหลอดเกิดไปปุ๊บขึ้นมานะครับสู้กับคนอื่นต่อเลยเร็วมากส่วนอันนี้จะเป็นการกดใช้แล้วตื่นขึ้นมาทันทีนะครับลุกขึ้นมาเลยนะครับก็อยู่ที่ว่าชอบแบบไหนเพราะว่ามันมีรูปแบบการใช้งานไม่เหมือนกันนะครับถ้าอันนี้มันจะอยู่เป็นวันก็คือเราใช้เนี่ย30 วันคุณจะเกิดเร็วขึ้นตลอดเลย30 วันแต่ว่าเนี้ยคุณจะกดใช้แล้วจะเสีย1ชิ้นทันทีนะครับดังนั้นก็ดูว่าถ้าใจร้อนเนี่ยอันนี้ก็ได้แต่ว่ามันก็จะเปลืองเงินนิดนึงนะเนี่ยอย่างนี้ก็คือ100อันเนี่ย27 บาท 2,700 DE นะครับผมส่วนนี้30 วัน210 บาทคืออยู่เดือนนึงเลยก็เลือกเอานะครับจริงๆไม่ควรซื้อทับกันนะ2ชิ้นเนี้ยนะครับเลือกดูว่าจะซื้อแบบไหนนะครับ ต่อมา Enemy SP View นะครับ อันนี้จะทำให้เรามองเห็นหลอด SP ของศัตรูนะครับ ก็จะได้วางแผนกันถูกว่า เอ้ยศัตรูมี Q มี W มี E นะ จะได้หลบท่าไม้ตายอะไรพวกนี้ได้นะครับจำเป็นเหมือนกันนะ ต้องบอกว่าในรายการแข่งเนี่ย ถ้าเกิดเขาไม่ห้าม เราจะเห็นการกดใช้ไอเทมชิ้นนี้ตลอดนะครับ ต่อมา Enemy Item View นะครับ อันนี้ก็จะเหมือนกับหลอด SP แต่ว่าจะเป็นไอเทมนะครับ เราจะได้รู้ว่าฝั่งศัตรูเนี่ยมีไอเทมอะไรอยู่บ้างนะครับเขาอาจจะมีเกราะป้องกันนะครับทำให้ เราไม่ต้องกด E นะครับ จะได้ไม่เสีย E เปล่านะครับ ต่อมาอาจจะมี Reflect อะไรอย่างนี้นะครับ ระเบิดหรือว่ามือพิษเลือดน้อยจะได้หนีทันอะไรประมาณนี้ก็สำคัญมากๆสาย PVP ต้องบอกว่ามาดีทุกอันนะครับ แต่ว่าผู้เล่นอยากจะซื้อแบบไหนไปใช้ก็แล้วแต่เลย แต่ผมมองว่าการเติมเงินเนี่ยเพื่อลงทุนกับ PVP เนี่ยถ้าไม่ใช่การแข่งขันจริงๆเนี่ยจะไม่ค่อยคุ้มนะ ดังนั้นมือใหม่เติมเงินเน้นไปที่การเก็บเลเวลหรือว่าการทำมาหากินจะดีกว่านะครับ อันนี้ก็เป็นคำแนะนำในการเติมเงินของผม เพราะว่าเดี๋ยวเชื่อว่าตอนที่เกมเปิดจริงๆเนี่ยมันจะมีไอเทมมาขายมากกว่านี้นะครับ มันจะมีไข่สุ่ม มีสว่าน2หัว มีอื่นๆอีกมากมายที่เรายังไม่รู้ว่าเวอร์ชันนี้เขาจะเอาอะไรเข้ามาบ้าง ก็เดี๋ยวรอติดตามกันในอนาคตนะครับตรงส่วนนี้นะ สำหรับไอเทมจำเป็นนะครับที่เราจะได้ใช้กันหลักๆในการลง arcade นะครับหลักๆเลยก็คือ Red Potion และ Blue Potion ยาฟ้ายาแดงนั่นเอง ซึ่งพวกนี้เนี่ยเราสามารถซื้อได้จาก NPC Yuki แล้วมันจะมีแบบพิเศษที่ได้มาจากการซื้อในร้านค้าด้วย แต่ว่าในช่วงทดสอบเนี่ยเขายังไม่เอามาขายนะครับ แต่ว่าเขาแจกมาใน อีเมลนะผมลองไปหากันดู โดยแบบพิเศษจากร้านค้าเนี่ยมันจะเติมได้สูงกว่านะครับ แต่ว่าก็เปลืองมากขึ้นเช่นกัน ซึ่งตอนเปิดจริงถ้ามีขายเนี่ยใครมีงบก็จัดไปเลยนะครับ แต่ว่าใครไม่มีงบยาธรรมดาก็เพียงพออยู่ในช่วงเริ่มต้นนะ ทีนี้มาดู arcade ที่เราจะลงกันนะครับ เริ่มจากแรกสุดอย่าง Park นะครับ อันนี้เนี่ยเข้าได้ตั้งแต่เลเวล1นะครับผมต่อมาคือ Hotel อยู่ทางซ้ายนะครับ เข้าได้ตอนเลเวล10 กลับมาเยื้องขวานิดนึงจะเป็น H Rose นะครับผมที่ได้ตอนเลเวล15 ลงมาข้างล่างเป็น Harlem นะครับที่เลเวล15 เช่นกัน และซ้ายสุดก็คือ Subway นะครับ ซึ่งเดี๋ยวพอเกมเปิดจริงเนี่ยเราน่าจะได้ไปเล่นกันทุก dungeon แน่นอนนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับมือใหม่ Zone 4นะครับแล้วก็เรื่องต่างๆที่จำเป็นต้องรู้นะครับก็หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้เล่น Zone 4 Extreme ทุกคนได้นะไม่ว่าจะเป็นหน้าใหม่หน้าเก่าหรือว่าเพิ่งกลับเข้ามาเล่นนะครับสุดท้ายนี้อย่าลืมไปดาวน์โหลดตัวเกมแล้วก็ทดลองเล่นกันได้นะครับแล้วก็หากชอบวิดีโอตัวนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ด้วย จะได้ไม่พลาดคลิปวิดีโอดีๆจากช่องของผมนะครับ The Yoys Official นะครับเอาล่ะสำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวก่อนนะไปเก็บเลเวลต่อนะครับแล้วเจอกันในเกมนะครับ สวัสดีครับ